ขออีกทีครับ
ลุยเลย หูอื้อด้วย กินเผ็ดมากหูอื้อ จัดการมัน
ระหว่างจมูก ไม่ถูกกับมือ
ตบไปทีเดียว ร้องต่อไม่ได้เลยหรือไง
จะไม่ให้เสียชื่อ ช้างไทย
สุดยอด
มาลองวัดดู สักครู่ก็ได้ เดี๋ยวจะจูบให้ตายหน้าสั่น จะจูบให้สยบ
น้องก็จะ ตบจะยิก
จะ อ้าวเวรกรรม
เอ้าเมื่อกี้มันตกอย่างเดียวนี่หว่า
มาเรื่องซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่อะไรนะแม่ทุกงานนะร้องจะตบเฉยๆวันนี้มีจะหยิกมาด้วยและอย่างนี้พระเอกจะร้องต่อมึงยังไง
แล้วไม่บอกก่อนนะ
แล้วแต่เป็นลิเกหรือเปล่าเป็นลิเกก็ร้องต้องร้องให้ได้สิ
โอ้โห อย่างนี้แกล้งกันนี่หว่ามาเล่นในกรุงเทพทันทีมีร้องจะหยิกอีกแล้วนะ
จะจูบให้สยบ
น้องก็จะตบจะยิก
เช็ด
จะ
อะไรวะ
ไม่ต้องมามองหน้า
ไปร้องดิ
กูตัวกูยังเอาไม่รอดเลยมาหวังพึ่งอะไรกู
เอ้า ต้องร้องไหมเนี่ย
มึงร้องดิ
จะจูบให้สยบ
น้องก็จะตบจะยิก
จะเอาจมูกเข้าไปจิกแจ่มจันทร์
แม่
มาพระเอกเป็นไก่ไปแล้ว
ต่อได้ซะด้วยไม่ธรรมดา ผัว จูเอาให้ ผัวกูก็ผัว
มันต้องอย่างนี้
และแล้ว โอ้ยชุบโอ้ยโอ้ย
เอาพระเอกก็ตัวเล็กเอาเฮ้ยเอาตั้งไข่ล้มสิไปน้ำหนึ่งตั้งไข่ล้มตั้งไข่ล้มมาต้มไข่กินไข่ต้มดินใครอยากกินไข่เด้อตั้งไข่ล้มมาต้มไข่กินไข่ต้มดินใครอยากกิน
แบบนี้เขาเรียกล่มปากอ่าวแล้วครับท่าน อ้าวนางเอกรีบลุกเลยพระเอกจะลุกก็ลุกไม่ได้นั่งทับหัวนะพระเอกนะ
หัวอะไรหัว
หัวเข่านี่ไงอย่าทะลึ่งแมวไม่ชอบ
ใจแวบเลย
โอ้โหพี่หนึ่ง
ทำไม
ตัวหนูก็มีอยู่แค่เนี้ย ทำเป็นอุ้มล้ม
ตัวนิดเดียวไม่รู้หนักอะไรดูที่เนี่ยตัวแค่เนี้ยสงสัยจะหนักไอ้พนัน
อะไร
เฮ้ย
ชุดเชิดยังไงมันหนักอยู่นะตั้งหลายอย่างอ่ะ หรือจะหนักไอ้เม็ดพนันไว้นะเม็ดเพชรเม็ดคิดตันยังไงมีตั้งหลายเม็ด
อะไร ก็พูดไปจะรู้เรื่องแล้วโอ้โหไม่ควร
อะไร
พามางานเดียวเองนะเนี่ย
เป็นไงครับ
อย่าว่าอย่างนั้นเองนะ
ฮะ
มาถึงตั้งแต่เที่ยง
ครับ
มาเตรียมตัว standby
เป็นไงครับ
วางของปุ๊บหายหัวไปเลย
ไปไหนล่ะ
กลับมานี่ครับทุกร้านหิ้วมาสองไม้สองมือครับของกินทั้งนั้น
มึงมีตังค์ซื้อขนาดนั้นเลยเหรอ
ผัวมันเลี้ยงดี
ไม่ธรรมดาซะแล้ว
แต่เสียดายผัวมันเร็วไปนิดนึง
จ้าดีมากอ่ะอุ้มไหวไหมอุ้มไหวไหม
อาจจะไม่รู้เรื่องไงแล้วโอ้โหยืนแข็งทื่อเป็นเคารพธงชาติ
อ๋อนี่เขายืนแข็งแสดงว่าไม่เคยโดนอุ้มมาก่อน
ไม่เคย
จำไว้เวลาที่ผู้ชายเขาจะอุ้มเนี่ยเราต้องช่วยเขามายืนแข็งนี่ไม่ได้เขาสอดมือเข้ามาปุ๊บเราเป็นนางเอกอะเราเขามิบเลย ช่วยเขาเขาสอดมือเข้ามาปุ๊บเราเขามิบเลย เข้าใจไหมเนี่ย
ผ่อนแรงอ่ะผ่อนแรงอ่ะ
ต้องช่วยกันมายืนแข็งอยู่ไงล่ะเขาก็อุ้มไม่ได้สิ
พี่ ทำให้ฉันดูหน่อยดิทำยังไงอะทำไม่เป็น
กูนึกแล้วต้องหันมาพึ่งกูเนี่ย
ครับ
เนี่ยอย่าไปถือสามาเลย
ทำไมฮะ
รุ่นนางเอกตุ๊กตาทองเนี่ยยังเด็ก
ยังเด็กอยู่
มันไม่เคยหรอกเนี่ยมันต้องรุ่นอรยานี่
อ๋อ เคยแล้ว
อ่ะทำไมจะไม่เคยเรา
โดนมาหลายครั้งหรือยัง
โดนหลายโอ้โหก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันเนี่ย
โดนอะไร
โดนพระเอกอุ้มเนี่ย
ถูกต้องโดนอุ้ม
ก่อนที่จะอ้วนจะอะไรก็คือต้องสวยมาก่อนคนเราใช่ไหม
เคยเป็นนางเอกมาก่อนอ๋อ
เป็นนางเอกมาคือจะสอนง่ายๆ
ครับ
พอเวลาพระเอกเขาจะอุ้มเราใช่ไหมเขาจะเอามือสอดปุ๊บเนี่ยสอดข้างนี้ปุ๊บเราก็รู้แล้วเราก็ต้องย่อเขาเรียกย่อรับ
ครับครับ ครับ ย่ อรับ
เพื่อจะผ่อนน้ำหนักพอพระเอกเขาสอดมือปุ๊บพระเอกเขาย่อเราย่อขมิบรับ
นี่เป็นไง
แค่นี้
แค่เนี้ยฮะอะไรนะครับอ๋อ ร้านข้างหลังทุกคนมองไม่เห็น
อ๋อ
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งก็เห็นไม่ชัด
ไม่ยากครับพี่ไม่ยากเอาไปใช้ได้
ครับ
มันง่ายๆเผื่อบางทีผัวนึกจะอุ้มเราขึ้นมาเราจะได้เขาเรียกเกรงช่วยไงช่วย
ยังไง จะได้ช่วยกัน
เนี่ยพอมือสอดปุ๊บทางนี้สอดปุ๊บเราก็ย่อขารับใช่ไหมพอผัวอุ้มปุ๊บเราก็ขมิบรับ
ครับ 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 นี่เป็นไงสุดยอด
แค่นี้
ฮะอะไรนะครับร้านหมูย่างเมืองตรังไม่เห็นนะฮะ
โอ้ยดู หายจะพังแล้วเนี่ยเครื่องในจะพังแล้ว
ยังไงแล้วเนี่ย
อ่ะ
อุ้มไหวหรือเปล่า
จัดการ
อาจจะไม่รู้เหรอ
ถ้าอุ้มไม่ไหวงั้นอดนะ
อ้าวถ้าไม่ไหวอดงั้นไหวมา
เอ้า
ฉากนี้ เรามาดูนางเอกขมิบ โอ้ย แม่ เดี๋ยวออกข่าวหน้าหนึ่งพอดี เอาได้ไหม
จองให้ดีนะ
โอ้มีโยนมีโยน
จะเข้าอีรูไหน
บายบาย
ดาวเรือง รอพี่ด้วย
จะไปไหน
จะไปตามน้อง
ไปไม่ได้หรอก
ทำไม
ไม่สามารถผ่านรั้วของฉันไปได้
รั้วเหรอ มันตีให้แตกด้วยไม้เซลฟี่
อีนี่จะมาหักไม้ละแนงรั้วทิ้งซะเลย
น่ารำคาญ หนีมาจนถึงที่นี่แม่มันยังตามมา เบื่อว่าเกิดมาเป็นผู้หญิงสวยเอ๊ะทะลึ่งบ้าบอวะ เดี๋ยว หากว่ามือถึงจับเนื้อต้องตัวลูกมีพ่อมีแม่ หายังไม่ได้กินยาคุมเลยเนี่ย
อ้าวกูนึกว่ามึงท้องอยู่แล้วเนี่ย
คนอะไรจะท้องตั้ง40 ปีเลยล่ะ
เหรอ
อย่าทะลึ่งอย่างนี้ไม่ชอบอ่ะเอ๊ะบ้าบอใหญ่เลยเนี่ย
เหม็นละ
มือสั้นมือยาวไม่เข้าเรื่องเข้าราวซะแล้วเนี่ยอะไรเอ๊ะ
เล่นตัวซะด้วยเล่นตัวซะด้วยเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด แหมทำเป็นเล่นตัวเดี๋ยวปัด เล่นตัวจังเลยเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด
ประเดี๋ยวก็ปล้ำ
เดี๋ยวก็ถีบประเด็นไปนู่นนะ เล่นตัวจัง เห็นพระเอกกับนางเอกก็เล่นไหมจ๊ะ
ตาไม่ได้บอดเนี่ย
เดี๋ยวเล่นแบบพระเอกกับนางเอกตบจูบตบจูบเผื่อวันไหนนางเอกป่วยพระเอกไม่สบายอรยาเป็นนางเอก
เฮ้ย
ครับ
ดง
ครับ
ถ้าหากว่านางเอกไม่สบาย
ครับ
อรยาเป็นนางเอกไงดง
ถูกต้อง
เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่าพี่เป็นนางเอกอะใครเป็นพระเอกกันดง
โด่งนี่ไง
มึงเนี่ยนะ
ทำไมล่ะ
แม่งตามกูทุกชาติเลยมึงเนี่ยทำไมละวิญญาณมึงรอกูที่ทางช้างเผือกเลยเนี่ย
โอ้โหเรื่องมากอีกเอามา
น่ารำคาญก็ให้มีผัวพระเอกสักวันเถอะดงเอ้ย
โอ้
นะพระเอกยอดรักก็ได้เพชรน้ำหนึ่งก็ได้เอาหัวโกงก็ได้อิสนะนะ
ย โอ้โห
ที่ไม่ใช่มึงอะ
แหมเลือกจังเอาคนนู้นจะเอาคนนี้อรยาไม่ใช่ผมจะดูถูกนะรูปร่างอย่างแกเนี่ยให้แก้ผ้านอนแบสาธุ
ไม่เอา
เบิ้ลเลยละ
ให้ชักขากลับแทบไม่ทันเลย
เดี๋ยวเล่นแบบพระเอกกับนางเอกเขานะ
สบายอยู่แล้วค่ะ
ได้นะ
ได้ค่ะ
จ้ะ
ยกขาหน้าแสดงว่าจะรอ
มือกูขาไหนจะมาสวยขนาดนี้ล่ะ ระวังจมูกเราไม่ถูกกับมือ อะไรล่ะ
อะไรนักหนาเว้ย
อันนี้ผมมาจากพิจิตร เอาความสามารถของลิเกพิจิตรมาโชว์เลยคุณพ่อสิงห์แสวงชัย สุดยอดลิเกไทยฮะเอกลักษณ์ของสิงห์แสวงชัยนะบางท่านอาจจะไม่เคยดู
อ๋อ คนที่นี่เขารู้จักหรือเปล่า
เขาอาจจะไม่เคยดูเอกลักษณ์เขา
อ๋อสิงห์แสวงชัย
ทางภาคเหนือดังมากเขาต้อง
พ่อเขาดังได้พ่อฮือเนี่ยแหละ
ฮือเนี่ยเขาฮือแล้วดัง
ไม่ว่าจะร้องอะไรมันจะต้องฮืออะไรเงี้ยมันจะดังไง
ก็อยากดังเหมือนเขา
ไม่เอาไม่เอาเราเป็นเด็กอย่าไปเล่นทับทางคนโตไม่ดังครับ
อะไรทำไงครับ
อ้าวก็พ่อสิงห์แสวงชัยเข้าฮือดังใช่ไหม
แล้วผมทำไง
มึงก็ลองแห่ดูมึงดิ
ไม่ซ้ำเขา
ไม่ดัง
ดีเลย
อย่าดัง
ครับ ระหว่างจมูก
สักพักแดกขี้เลย
โอ้ย คนไม่ใช่แมว
ร้องแบบเพชรน้ำหนึ่งอ่ะ
ไปเพชรน้ำหนึ่งเลยเหรอ
หวานหวานซึ้งๆอ่ะ
จะรอดไหม
รอด
ระหว่างจมูก ไม่ถูกกับมือจะไม่ให้เสียชื่อเชิงชาย
มา
มาลองวัดดู
สิ
สักครู่ก็ได้
กลัวซะเมื่อไหร่
จะจูบเสียให้สายหน้าสัน เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวกูก็จะถีบมึงลอยขึ้นมาบนฟ้าตกลงมาบนหลังคาเสียงดังตุ๊บกิ้งกะลุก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 หล่นลงไปในน้ มาเสียงดังปุ๊บ ตะมูตะมีตะมูตะมี
โอ้โหอีลิเกบ้า มึงบ้าแล้วเนี่ย
อะไรนะ
นางเอกเขามีเจ๊หยิกเฉยๆมึงอะไรของมึงกูจะไม่ต่อยังไงอะเนี่ย
ลิเกกรุงเทพส่วนมากเขาจะร้องอย่างนี้แน่
เอาร้องอย่างนี้เลย
เขาไม่ได้ร้องแบบบ้านเรา
อ๋อนี่คือเป็นกรยาวอย่างนี้เลย
เขาเรียกว่าร้องเอามัน
อ๋อ
ร้องเอาใจคนดู
อ๋อ
รู้จักไหมตะมุตะมิ
อะไรตะมุตะมิ
กูก็ไม่รู้
อ้าว ทุกคนรู้
จำลูกมาลูกพูด
จำลูกไปอีกทีโธ่ แล้วร้องอย่างนี้ผมจะไม่ต่อยังไงแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วเป็นลิเกหรือเปล่านะดง
ลิเกสิ
เป็นลิเกก็ต้องร้องต่อให้ได้ทุกกลอนสิดง
เป็นไงไม่นึกเกลียดเยี่ยนี่ซะแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวกูก็จะถีบมึงลอยขึ้นไปบนฟ้า ตกลงมาบนหลังคากิ้งกระลุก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 หล่นลงไปในน้ำเสียงดังบุกตะมุตะมิตะมุตะมิ
จะจูบเล็บจิ้มจี้แจ่มจันทร์แม่จะแย่ซะแล้ว
มันยังต่อได้อีกโอ้โหไอ้ลิเกนักนักนักก่อนนี่ เป็นอะไรวะนะ
โอ้ มาแล้ว ไม่เอา
มึงเป็นอะไร
หนัก
อ้าวเดี๋ยวตบปากเลยนี่ เอ๊ะทำไมได้พูดจาหยาบคายกับผู้หญิงอย่างนี้เนี่ย
หยาบคายอะไรก็อ้วนขนาดนี้
อันนี้ยังไงเนี่ยไงเดี๋ยวตบปากทายุแม่งเลย เอ๊ะทะลึ่งบ้าบอใหญ่โตเนี่ย
หนักจริงๆอ้วนจริงๆอ่ะ
มันจะมาหนักยังไงแม่ อย่าให้พูดเลยแม่
ทำไมล่ะ
โด่งดังพิสดารนี่เขาก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะของลิเกภาคเหนือนี่นะ
ทำไม
ลิเกบะเขาเรียกลิเกภูทรพวกหนูแม่เขาเรียกลิเกบ้านนอกนี่แหละไม่ต้องภูทรนะลิเกบ้านนอก
เออ ทำไม
อ่ะแต่ยังไงล่ะก็เวลาหัวหน้าคณะเขาไม่มีงานเนี่ยคุณก็เห็นมึงไปรับจ้างแบกกระสอบข้าวสารนะโด่งนะ
ประจานเว้ย
แค่นี้น่ะ
มึงหนักกว่ากระสอบข้าวสารอีก
โอ้โหแค่86 โลเนี่ยนะ
ไม่จริงนะไม่เชื่ออย่ามาพูดเลยแกโกหก
ทำไม
ไม่ใช่จะประจานพี่เข้ามากรุงเทพหน้าเซเว่นสาขาหนึ่งมีเครื่องชั่งน้ำหนักรุ่นใหม่เวลาหยอดเหรียญปุ๊บเครื่องมันจะบอก60 กิโลค่ะ70 กิโลค่ะอรยาอยากลองขึ้นไปยืนแล้วหยอดเหรียญเก่งเครื่องบอกเลยกรุณาขึ้นทีละคนค่ะ
ก็มึงเอาตีนมึงเหยียบกิโลไว้ได้ตาเห็นเห็นเนี่ยโด่งแจ้งขี้เนี่ย
หนักของมึงเอ
เนี่ยอย่าลั่นเรื่อง
ไม่ ไหวจริงครับไม่ไหวจริง
อย่าลั่นเรื่องในเรื่องพระเอกนางเอกเขาอุ้มกันไปเราเป็นตัวโจ๊กนางโจ๊กเราก็ต้องอุ้ม
วุ่มไม่ไหวสิ
อย่าลั่นเรื่องเดี๋ยว
มันเอาไปเฉพาะส่วนที่จำเป็นได้ไหมล่ะ ใช้ดีก็เอาไปนานหน่อยไม่ดีแป๊บเดียวเรียกมาคืนเลย
โอ้ ไม่ให้ยืมอะ
ทำไม
ก็เคยให้ยืมแล้วอะแม่ใช้แล้วมันไม่ล้างอะ
อะไรของมึง
จานชามที่บ้านอะเป็นซุปเปอร์แวร์ของพี่เวลามึงมารอรถบัสจะไปงานซื้อส้มตำปลาร้ามานั่งกินแกะปุ๊บกินปั๊บรถมาไปเลยไม่เคยล้าง
อ๋อ ครับ อ๋อไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
โบราณเขาบอกความพยายามอยู่ที่ไหน
ทำไม
ความพยายามก็อยู่ที่นั่น
ไม่มีแล้วมีแต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เอาเถอะนะ
ไม่เอาไม่ไหว
มึงลองใหม่สิเอา
ฮะอะไรนะครับอ๋อคุณพี่ตรงนู้นชอบอรยาเหรอครับ
ใครวะ
นู้นน่ะเขาชอบอรยาเขาบอก
ฮะ
อ๋อเรียกอรยาไปรับรางวัล
เฮ้ยดง
เออ
มาจนถึงที่นี่มีคนรู้จักอรยาด้วยเหรอสวัสดีค่ะฝากชื่อฝากเสียงด้วยนะคะอรยาลูกพ่อขุนค่ะอยู่คณะสิงห์แสวงชัยยอดรักเป็นรุ่งอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะเบอร์โทร 0932866686 ค่ะ เอ๊ะทำไมเงียบเลยวะนั่น ใครเรียกกูละดงโอ้ยได้จริงๆด้วยสมปรารถนาอุ้ยกราบขอบพระคุณนะคะเจ๊ กราบขอบพระคุณนะเจ๊นะงวดชนงวดงวดนี้ให้เจ๊สมปรารถนาเชียว เจ๊อยากเล่นลิเกบอกหนูนะเดี๋ยวให้ยืมกระโปรง ดูแล้วจะสูสีกัน อ้าว เดิน ไปไหนไม่มึงกลับมาอุ้มกูอย่างนี้เลยนะ